นเหมือนมีใครเอาเล็บกรีดไว้ ลึกจนไม้ถลอก เขายืนมองอยู่นาน ก่อนจะหันหลังเตรียมเดินกลับลงมา แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากห้องข้างหลัง พีทสะดุ้งและหันขวับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ประตูห้องยังคงปิดแน่น แต่เสียงเมื่อครู่ชัดเจน จนเขาแน่ใจว่าไม่ได้หูฝาด เขาเดินเข้าไปช้าๆ เปิดประตูด้วยปลายนิ้ว ภายในห้องมืดสนิท เมื่อส่องไฟเข้าไป กลับพบเพียงเก้าอี้โยกไม้ตัวเดียวตั้งอยู่กลางห้อง มันหันหลังให้เขาและมันกำลังโยกช้าๆ ราวกับมีใครนั่งอยู่ เขาไม่แน่ใจว่าแรงลมหรืออะไรกำลังขยับมัน แต่นาทีนี้เขารู้สึกถึงความเย็นเยือก ที่แทรกเข้ามาใต้ผิวหนังจนขนลุก พีทยืนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น ใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจน แต่แล้วเสียงแถวแหบแห้งก็ดังขึ้นจากวงห้อง เสียงนั้นกระซิบว่าอย่าถ่าย มันไม่ชอบ พีทรู้สึกเหมือนร่างกายถูกแช่แข็งไปทั้งตัว เสียงนั้นอยู่ใกล้มากเกินไป และเมื่อเขาส่องไฟไปที่ต้นเสียงกลับไม่พบใคร แต่บนผนังห้องกลับมีรูปถ่ายเ